สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมมหาแหม่งครับ เจอกันเหมือนเดิมเช่นเคยครับวันนี้ผมเอาแปลง แปดเก้าที่อัปเดตให้ทุกคนทุกท่านรับชมรับฟังอยู่เรื่อยมานะครับผมก็ฉีดรุ่นสุดท้ายไปแล้วตอนนี้ถ้านับอายุเต็มๆนะครับผมก็เหลืออีกทั้งหมด สิบสอง วันนะครับผมถึงสามารถเก็บเกี่ยวได้ แต่ตอนนี้ดูนะครับผมมันก็พลับพลึงแล้วเนาะ สิบสอง วันไม่รู้ว่าถ้าตามสายตาจะเห็นว่ามันเหลืองไปหรือเปล่าเนาะนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าตามอายุนะครับผมแปดเก้าก็อายุเต็มเก้าสิบวันนะครับผมก็เหลือประมาณ สิบถึงสิบสอง วันนี้เก็บเกี่ยวเต็มวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมวันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าตอนที่มันออกเนาะก็เห็นว่าตอนนั้นจัดการผักปอดนาไปมันก็จะออกเสมอบ้างไม่เสมอบ้างนะฮะแต่ตอนนี้เสมอหมดแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าผมก็เติมทั้งปุ๋ยเกล็ดเติมทั้งอะไรไปที่อัปเดตให้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับผมวันนี้ก็ข้าวก็ออกเสมอแล้วเนาะนะครับเห็นไหมครับว่าเสมอกันดีนะฮะไล่กันนิดๆหน่อยๆตามหัวริมหัวขอบนะครับแล้วก็ไอ้แปลงที่มันไอ้ปลายที่มันเคยดำนะครับผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเดี๋ยวสุดท้ายนะครับพอมันเข้าสีเปลี่ยนสีมันก็จะเริ่มเหลืองเองนะครับผมตอนนี้ก็จากที่เป็นผิวเปลือกดำๆคล้ำๆนะครับมันก็ใสแล้วนะครับเนี่ยนะตอนแรกๆที่มันคล้ำๆเนาะนะฮะคล้ำๆดำๆพอเราโดนปุ๋ยเกรดไปมันก็จะเปลี่ยนสีนะฮะตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมมันดำๆคล้ำๆเป็นผิวกระผิวเกลื่อนเนาะซึ่งมันไม่ได้เป็นจากโรคจากภัยอะไรนะครับผมมันก็เป็นจากสภาพธรรมชาติของข้าวรุ่นนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งสี่หนึ่งเองทั้งหลายๆสายพันธุ์แล้วกันนะครับผมตอนนี้ข้าวครับก็เหลือสิบสองวันนะครับผมก็ดูแล้วน่าจะเหลือประมาณสิบวันเพื่อจะเก็บเกี่ยวได้เนาะนะผมวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นี้ก็จะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับผมอีกแปลงตอนนี้ที่กำลังเกี่ยวไปนะครับผมก็ยังไม่เสร็จดีนะครับก็ยังเกี่ยวอยู่นะครับผมเดี๋ยวอัปเดตในเรื่องของตัวจำนวนน้ำหนักแล้วกันนะครับผมเนาะอาจจะเป็นภาพถ่ายนะครับผมเนาะตอนนี้กำลังเกี่ยวอยู่นะฮะส่วนแปลงนี้นะครับผมก็รออย่างเดียวครับนะฮะข้าวก็มีหนามีบางนะครับผมเนาะตามที่ตอนนั้นอัปเดตไปก็ให้เห็นเห็นกันนะครับว่าตอนที่เราลงกันตอนแรกก็เจอทั้งหว่านข้าวไปก็เจอฝนฝนพรำนะมันทำให้หน่อข้าวงอกบางตอนนี้ก็ยังบางอยู่นะครับผมนี่ยังบางอยู่นะครับผมก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าต้นไม่ค่อยหนามากนะครับผมแต่ต้นขึ้นมาก็ค่อนข้างสะอาดมาจากเล็กนะครับผมแล้วก็จะมีพวกตัวไอ้โต้งนะครับผมหรือหญ้าพุ่มพวงหญ้าหางหมานะผมที่เรียกกันนะครับผมเกิดมาแล้วก็มีผักปอดที่มันหลุดมาบ้างประปรายนะครับส่วนรอบนี้นะครับผมจากทุ่งที่เคยมีข้าวดีดเนาะนะครับผมก็อย่างที่ผมแนะนำไปเมื่อวานนะผมว่าการจัดการในรูปแบบของที่ที่ทำไปนะฮะก็คือทั้งยาคุมยาฆ่าตั้งแต่ช่วงเล็กนะทำให้ข้าวดีดไม่มีเลยวันนี้ไม่รู้หายไปไหนหมดนะครับไม่มีเลยอันนี้ไม่ได้ลงถอนไม่ได้ลงเก็บใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะไม่มีข้าวดีดให้เห็นเลยแม้แต่ต้นเดียวก็ไม่เห็นนะ นะครับผมไอ้ที่มันไม่เสมอนั้นมันมันขึ้นตอนที่เราฉีดยาฆ่าหญ้านะครับผมมันก็ทำให้ข้าวนั้น สูงต่ำไม่เสมอกันนะครับผมแต่ ก็ยังอยู่ในระยะที่ประทับใจนะครับผมก็ยังมี มีเรียกว่าอะไรรวงเล็กบ้างนะครับผมแต่ก็ ตั้งความหวังไว้ที่ประมาณสักหนึ่งไร่ต่อหนึ่งเกวียนนะครับผมก็พื้นที่ตรงนี้มันห้าไร่เนาะนะครับ พื้นที่ตรงนี้มันห้าไร่เต็มนะครับแต่จริงๆถ้าเอาตามขอบข้าวจริงๆมันก็ไม่เต็มหรอกเพราะห้าไร่มันถึงนู่นคันนาก็สามารถรถวิ่งรถกระบะได้นะครับผม นะกว้างมากเนาะนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นอีกนะครับผมมันก็ไม่เต็มห้าไร่ดีหรอกแต่ว่าก็ เราก็ตีไว้ที่ห้าไร่แหละครับผมเพราะว่าตามเนื้อนานะครับผมเนาะ เอาเป็นว่าตรงนี้ก็มาอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านดูแล้วกันนะครับผมว่าอีกสิบวันหรือสิบสองวันนะครับผมก็จะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้วันนี้ราคาผลผลิตตกลงมา ถึงเมื่อวานนี้ก็เป็นเสียงกระแสฮือฮากันตกลงมาห้าร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับผมก็เหลือ ขายขายกันก็ตกลงกันที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อะไรเงี้ยครับผมก็ก็ยังถือว่าดีนะนะฮะยังถือว่าดีกว่าทุกๆครั้งทุกๆหนนะครับผมแต่เราก็เสียดายราคาเนาะมันพุ่งขึ้นมาแต่ว่าสุดท้ายมันก็ร่วงลงไปคืนก็เป็นไม่รู้แหละว่ามันกระแสอะไรเนาะนะครับผมเราก็ ต้องตามกันไปสุดท้ายเราก็ต้องขายครับจะถูกจะแพงจะมากจะน้อยเราก็ต้องขายอยู่ดีนะครับผมก็วันนี้เอามาอัปเดตกันเฉยๆนะครับผมใครท่านใดที่มีคำถามเหมือนเดิมครับสงสัยตรงไหนนะครับผมก็พูดคุยสอบถามกันได้นะครับผมผมใส่อะไรผมบอกบอกหมดเลยนะเนี่ยไม่เคยปิดบังนะครับผมเนาะใครท่านใดที่ถามมาผมก็บอกหมดนะครับผมเอาไปทำตามแล้วกันครับผมถ้าใครไม่รู้สูตรหรือว่าอยากลองแล้วไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเนาะก็สามารถเอาไปทำตามได้เลยนะครับผมง่ายๆเลยนะครับนะส่วนการเจอแต่ละปัญหามันเจออยู่แล้วครับผมจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วก็ต่างคนต่างที่ต่างถิ่นต่างฐานต่างน้ำต่างพื้นนามันก็เจอปัญหาไม่เหมือนกันครับผมก็เอามาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมท่านใดที่ ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผมได้ผลผลิตกันไปขายกันไปส่วนท่านใดที่ ยังไม่จบครอบจบอะไรนะครับผมก็เจอปัญหาตรงไหนก็พูดคุยสอบถามก็แล้วกันครับผมวันนี้ต้องเตรียมระวังก็คือในเรื่องของฟ้าฝนเข้าล้มแล้วก็เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับผมที่มีระบาดอยู่บ้างบางพื้นที่นะครับผมอย่างแปลงผมเองแปลงอีกฝั่งนึงนะครับผมก็ยังทำการฉีดพ่นกันอยู่นะครับผมเมื่อวานวันก่อนนี้เองนะครับผมก็เอามาอัปเดตครับผม น่าจะประมาณเท่านี้นะครับผมใครมีเรื่องราว พูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันเหมือนเดิมครับผมวันนี้มหาแม่งลาไปก่อนครับสวัสดีครับ